สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มื้อนี้หมูชุตุมนมาตำบักแตงจ้ะตำบักแตง กุ้งสด แซ่บๆเด้อพี่น้อง นี่มา มาลูกเข้ามาใกล้ๆลูก นี่ตำพริกก่อนจ้ะ ชัดบ่ ตำปิดตำพริกจวดจัดฟาดบึ้มจ้ะ ปิดก่อนเด้อ พี่น้องได้หยังกินเนาะ ทั้งนี้ตำ ตำแตงกุ้งสดได้จ้ะ พี่ทั้งพี่ก็มีอ้างก่อนนี่กับเขาว <laughs> หมกเนื้อไม่ใส่หมูเมื่อวานนี่จ้ะอุ้ยแซ่บสุดยอดเลย ยกโป้แถมก้อยได้จ้ะ นี่ก็เลยติดตำบักแตง กุ้งสดต่อนี่ตำพริกกระเทียมก่อนเนาะงุ้มไว้มันดีใส่ตางุ้มแห่เด้ พี่น้องได้ยังกินจ้ะ เนี่ยกินข้าวแล้วก็ไปหาย่างนี่ทั้งใดบุ แซ่บๆเด้อพี่น้องคืออยากมื้อนี้ คืออยากคืออยากนี่ก็เป็นว่าพริกกระเทียมเสร็จเรียบร้อย ก็ใส่ มะเขือเทศ ฝาดไว้แล้วพี่น้องบ่เสียเวลา นี่ล่ะ ตำแตงนี่สิบ่ใส่มะนาวเด้พี่น้องต้องใส่บักกันน้ำมะขามเปียกมันค่อยเข้ากัน นี่ล่ะ saiyaphum จำแนวนี้เด้อ นี่ใส่น้ำมะขามเปียกตำ จุด ปุ๊บล่ะ มีช้อนหนึ่ง ผงนัวนิดหน่อย นิดหน่อย ใส่ลายเดี๋ยวหัวลกหัวหล่อน น้ำปลาร้านิดหน่อยจ้ะ น้ำปลาร้าอย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาแบบตอนใส่ด้วยมันจะได้นัว ใส่ ตอนสองตอนจ้ะ นี่พอสองตอนพอสามตอนเอาแถม แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่ง ผสมผสานพี่น้อง จะได้นัวนัว ปุ๊บว้าสำนีพอเดี๋ยวจะเค็ม ตามมาดีพี่น้อง ตำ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  ตำแล้วก็ซิมนะจ๊ะ ซิมมาแซ่บป่ะขอทาน เติมน้ำมะขามน้อยหนึ่ง แซ่บแล้ว กุ้งลงไปจ้ะ กุ้งลงไป กุ้งลงไป เยาะลงไปก็ใส่แตงเลยจ้ะ ต้องเสียเวลา นี่ แตงหน่วยหนึ่งได้หลายดิพี่น้อง แตงโอ้เต็มครก <laughs> เอ้ยอย่าอย่า บ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรค่อยๆเหาะพี่น้องเดี๋ยวมันสิล่น อู้โคกหน่อยเนาะ กันเดียวโคกใหญ่กับใหญ่โพดโคโลพงานอุ้ย อาต่อย่ามาอีกกันมาที่เฮีย เหาะพี่น้องเหาะความติดเฮีย แซ่บด้วยนะพี่น้อง ตำแตงกุ้งสดเข้ากันดีเป็นอย่างนี้ โอ้โห น่ากินเนี่ยพี่น้องดู กับข้าวกับหมกหน่อไม้ อืมหอม ชิมก่อนจ้ะ ชิมก่อนเด้อ อืม <laughs> แซ่บ <laughs> จางน้อยต้องเติมน้ำปลาน้อยหนึ่ง นี่ตำแตงต้องใส่น้ำปลาจากขนมที่เป็นจุ้ยเลย มันสิเป็นจุ้ยเลย ปวดบ่พี่น้องจิ้มเหนียวกันเด้อ จิ้มเหนียวกันเด้อจิ้มน้ำบ่ จิ้มน้ำบ่ อืม แซ่บ ว้าว มาขวด ขวดขวดขวด นี่ ขวดว่าพี่น้อง ว้าว โอ้ ปวดแท้ พูดละ โอ้คักเลยพี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากอ่ะ เห็นปะ บุ๋ย อืมเอาละเป็น อุ้ย พูดละเบอร์สีสันดูพี่น้องโอ้ปวดหัว ปวดหัวปวดหัวนี่ตำแตงกุ้งสดกินข้าวจานกับหมกหน่อไม้ที่หมกเมื่อวานนี่แหละจ้ะแล้วก็ผักหลายๆผักสีหอมป้อมงามๆจ้ะ สมผักขั้นเอง มาพี่น้องแซ่บๆกันจ้ะ หิวแล้วเด้มื้อนี้พี่น้องได้ยังกินมาเด้อ ทั้งนี้จัดการเลยเด้ กุ้งกุ้งอู้แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บ บ่มีเวียกหาแต่ข้าวกินละจ้ะ หาแต่ข้าวแต่น้ำกินละ มาเด้อ กินแล้วสิไปหาย่างเล่นจากสองสามชั่วโมงอยู่มื้อนี้ อือหือ ชอบ ผักชี น้องปลูกยากพี่น้อง เดี๋ยวนี้มาขายหน้าหนาวผักซีผักหอมป้อมไร อืม อืม อืมมือ กำละหนึ่งยูโร ขายสิ อยู่ห่างก็มีอยู่ตลาดนัดก็มีจ้ะ อืม กำละหนึ่งยูโรบางเนี่ย งาม ผักเบิดกินจ้ะ ขายดี ซื้อมา อืมครับ หมกทำไม ย่อย หมกไม่ขอเคียงพี่น้องแซ่บแซ่บ หมกปัว มันใจ กินผักจนใส่เขียวแล้วพี่น้อง ลูกสาวกินข้าวน้ำอยู่ละ ต้มผักคั่นเองพี่น้องแซ่บเพื่อน กระเทียมกับหัวกะหล่ำ ดาดมัน กระดาษมัน แซ่บพี่น้องเอ้ย กูเจ้าได้หยังกิน แซ่บคือทั้งนี้บ่ ทั้งนี้กินอาหารบ้านๆที่ทั้งนี้ ผักชี ลองปรุงอ่ะ หอมป้อมกระปุกอยู่ใจอยู่ในกระถางเงินทางหน้าต่าง ไม่ได้ใส่เจียวอยู่แต่ว่าเห็นอันนี้มันงามเลยซื้อมากินจ้ะ น้ำเขาบ่ได้ไปซื้อเนาะ เก็บในกันกระปุก อ่างหน้าตั้งนะจ๊ะ ใส่เจ้าใส่หนึ่งหอมๆดีอยู่ อันนี้ มักกินอะไรก็เลยซื้อมากิน เป็นคนมักกินผักพี่น้อง นี่ก็งาม บ่ พี่น้องบ่ กินผู้เดียวสิบาป เขาเอาเนื้อมากิน อุ่นไว้ อืม แซ่บ พี่น้อง <laughs> คือบอกให้ฟัง เมื่อคืนนี่ ขึ้นได้ เปลี่ยนชื่อใหม่ได้จ้ะในเฟซบุ๊ก อืมนั่นน่ะเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสิริพร เปลี่ยนชื่อมาตั้งแต่ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วเกือบสามสิบปีพี่น้อง เริ่มมา ใส่ เปลี่ยนเป็น เงา ภาพเบื้องไห้เปลี่ยนเป็นชื่อมงคลพี่น้องเนาะสิริพร จะมีโชคมีลาภถือหวย รวยเบอร์ว่าไป ใกล้ปีใหม่มาแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนนิดๆหน่อย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็หาสิ่งแนวดีๆเนาะพี่น้องเนาะหาที่พึ่งทางใจว่าซะ สิริพรได้ประเด็นเนี่ย วันนี้เนอะเปลี่ยนซื้อมาแล้วเที่ยได้ไปซื้อหวยไว้แล้วพี่น้อง วันหนึ่งวะ มัน มันสุกร์ เชื่อถือโลโต้เด้ เฮ็ดไปละจ้ะ แนวใดเฮ็ดแล้วเจ้าของ สบายใจก็เฮ็ดไป ตามนี้ รับทราบตัวกันเนาะจ้ะพี่น้องชาวโลก แล้วก็ ซื้อใน YouTube ก็ตั้งซื้อแทนกัน Sisi chaiyaphum จ้ะซื้อใน YouTube ค้นหาไง เป็นสิริพรที่โชคดีเด้บัดนี้นะพี่น้องที่ซื้อเลขเด้จักกี้ซื้อเลขบ่ถือจ้าจ้ะ <laughs> มือวานมือวานมือก่อนนี่ไปซื้อพี่น้อง บ่เคยถือเลขมาจากว่าจากปีเป็นสิบปีแล้วมั้ง ได้เก้ายูโรยี่สิบปะนะซื้อโลโต้แม่พี่น้องถึงบ่ให้ได้จากเก้าล้านยูโรนะเสด็จยังน่ะแม่เนาะ เอาเอาไปสอดคือสิเต้นห้องเต้นเด็กอันเต้นแห้งเต้นกายอยู่ในร้าน <laughs> ถือเลขนะ เคยถือเดือนนึงพี่น้อง มันก็ลูกสาวมาใหม่ๆเขามาใหม่เขามาปีสองพันหนึ่งสองพันแปดเนาะโนแอนคริสต์มาสเขามาช่วงคริสต์มาส วันนี้ปีใหม่ให้เขาไหมพี่น้องสงกรานต์เนี่ย วันที่สิบสาม กินข้าวบ้านมุง ก็เลยไปตรวจโอ้ยดีใจเลยพี่น้องเอาไปสอดเข้าเครื่องเนี่ยถือร้อยห้าเออร้อยห้าสิบสามยูโรดีใจหลายไปซื้อจักรยานให้ลูกสาว <laughs> เป็นกาโดยลูกสาวเลยมีเทื่อนั่นเทื่อเดียวพี่น้องร้อยร้อยห้าสิบสามยูโร ตอนนั้นมาบ่ถือจักเทื่อถือเรื่องห้าบาทสิบบาท นี่แหละต่อไปนี่แหละสิถืออะ เอาแบบวันวันศุกร์นี่สองก็ได้ปะสอง สองร้อยล้านดิพี่น้องสองร้อยล้านยูโรเด้ อยู่สองมิลยงน่ะสองร้อยล้านยูโรเด้ โอ้คันถือมาเป็นเศรษฐีเด้พี่น้อง คิดเป็นเงินไทยเท่าใดว่าโลด อืมอืมบ่แน่เด้ อืม เมื่อใดสู้เขาห่าง บ่ได้หลายได้หน่อยได้จากเท่าใดก็ว่ายังดีพี่น้องว่าจะถือว่าจะได้ทุนคืนบ่ได้เห็นตองวดไปเนาะ พี่น้องจ๋า เฮ็ดได้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะ สิกินต่อมันสิเหงา ซ้ำนี่แหละจ้ะเนาะ ฝาก ขึ้นฮอดทุกคนด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ซ้ำนี่ล่ะจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า